หลังจากที่เราไปต่อสู้หรือว่านะคะไปสู้รบมาก็เปรียบเสมือนเป็นการปล้นคนรวยมาให้คนจนนั่นแหละนะคะ
ใช่ปล้นคนรวยที่
ที่ไม่มี
รวยมาจากการโกงนะครับรวยมาจากการโกง
ใช่ นะคะก็มาช่วยเหลือประชาชนนะคะที่ยากจนยากไร้นั่นเองนะคะและอย่างที่บอกเลยว่าเป็นผู้กล้าแห่งหอเหลียงซาน108 คนนะคะในสมัยราชวงศ์นะคะซ่งของประเทศจีนค่ะ
ใช่ครับสำหรับคณะเอ็งกอเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะครับก็เริ่มมาตั้งแต่ปี 2496 นะครับโดยนายคอชัวแซ่เตียนะครับได้นำการละเล่นเอ็งกอมาเผยแพร่ให้กับลูกหลานชาวปากน้ำโพได้ ฝึกฝนนะครับเรียน่รู้แล้วก็ออกแสดง
ใช ใช่แล้วนะคะก็เป็นที่มาของนะคะคณะเอ็งกอนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้นะคะตั้งแต่พุทธศักราช 2490 ท่านก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจากเถ้าแก่ตระกูลเส้งหงโรงไม้เอ็งเส้งหงที่ให้เพาะและ